สวัสดีครับผมหนึ่งชิวอินดี้ดีดีดีครับผมวันนี้ผมจะมา ทาสีเหยื่อปลาครับ ให้ดูนะ เหยื่อผมก็ใช้มาจน ยับเยินครับดูครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะทาสีทำใหม่ครับทาสีใหม่ สีผมก็อยู่นี่นะ ก็ใช้สีทาเล็บนะครับผม ง่ายๆใช้สีทาเล็บเอา ก็มีสีแดงสีเหลือง ก็มีเนี่ยประมาณนี้สีฟ้าสีดำสีขาว ทาตาม ที่ใจเราชอบเลยนะครับว่าเราจะทาสีอะไร เดี๋ยวผมจะทาเป็นสีแดงแล้วกัน สีแดงปลากินดีครับอันดับแรกผมก็จะอันนี้ก่อน นี่เราต้องขูดก่อนครับ ขูดสีเก่าครับ ขูดให้มันเกลี้ยงเกลา ถ้าไม่ขูดมันจะไม่ติดครับ จะขูดสีเก่าออก สีมันไม่ดีแล้วครับ ถูกปลากัดบ้างโดน หินโดนตอไม้โดนอะไรครับ นี่ครับ <coughs> มันจะประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะ นี่อันดับแรกเราก็ <coughs> นี่ครับ ปลา ขูดขูดครับ เดี๋ยวสีนี่ก่อน ผมจะไม่ถ่ายหน้าผมถ่ายตรงนี้เลยครับผมทำเนี่ย ขูดขูดออกให้หมดครับ อย่าให้โดนตามนะนี่ เอาให้เกลี้ยงครับ <coughs> ขูดออกให้หมดอ่ะ ขูด ขูดเข้าไปนะครับ ตรงไหนเป็นสีก็ ขูดออกให้หมดครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทาใหม่มันจะไม่ติดนะครับถ้าเราไม่ขูด สีมัน อันนี้นะครับเสียหมดละ <coughs> ลอกหมดละ ผมว่าสีที่เขาใช้นี่คงเป็นสีน้ำมันนะครับแต่ผมจะใช้สีทาเล็บครับ นี่นะขูดขูดไว้ โอเค หมดเรียบร้อย <coughs> นี่นะครับท่านผู้ชม ขูดออกให้หมด ประมาณนี้นี่ครับประมาณนี้นะ แล้วก็จะใช้สี สีอะไรเดียว แล้วก็สี ถ้าทาสีขาวแล้วก็ ทาสีไอ้พวกนี้มันก็จะติดดีนะครับแต่ผมไม่ทาแล้ว ทาหัวก่อน หัวปลาครับ นี่ครับเดี๋ยว ออกไม่ค่อยดีครับ หัวปลา เราใช้สีดำนะหัวปลา เพื่อความ คล้ายคลึงธรรมชาติที่สุด ใส่สีดำ ทาสีทาทีเดียวนะแล้วผมจะไปตากไว้ทีเดียวเลย ผมไปผึ่งลมไว้ สีดำ ผมจะ เรามาดูกัน สักพักหนึ่ง เนี่ยแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับเนี่ยสีปลาแค่นี้ใช้งานได้แล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายครับก็ปลาได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไปผึ่งแดดแล้วเดี๋ยวผึ่งไว้นี่ก็ได้ ผึ่งให้มันแห้งนะครับ ให้ห้ามให้โดนนะ มันโดนครับ โอเคครับผม เอาห้อยนี้ก็ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยถ้ามี ประโยชน์ยังไงนะครับผม อันนี้แค่คลิปสั้นๆนะครับ ก็ทำเหยื่อนะ เพราะมันเหมือน มันพังครับมันผ่าน การตกมาเยอะเหยื่อพังก็แค่นี้แหละก็ทาแค่นี้ เนี่ยก็แค่นี้ครับนี่ก็สวยแล้วเนี่ยอยู่ที่มันจะกินไม่กินอีกทีนึงแต่มันยังไม่แห้งนะครับเดี๋ยวก็พึ่งลมต่อ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงเราไปใช้กันได้ครับเนี่ยง่ายๆแบบใครชอบตีแบบเหยื่อเป็น ตะกั่วอย่างนี้เหยื่อจมนะ ก็มานี่ครับ ราคาประหยัดก็ไอ สีนี่ก็ไม่เท่าไหร่ครับสิบห้าบาทเอง แต่ละ หลอดสิบห้าบาทเอง ก็ใช้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องจำเป็นไปซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทครับเหยื่อประมาณนี้ อันนี้เราแค่ซื้อนี่ใช้ได้ตลอดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย